สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav ครับวันนี้ก็น้องๆหลายท่านที่เคยดูผมประกอบเจ้ากีตาร์หัวตัดนะฮะแล้วก็มีสอบถามเข้ามานะฮะแล้วก็อยากจะ ขอข้อมูลเป็นแนวทางนะฮะในการที่ถ้าประกอบแล้วไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรบ้างแต่ว่าหลักๆที่ผมเจอก็ เรื่องของคอมากกว่านะฮะในจุดเริ่มต้นนะเนี่ย คอที่เราจะต้องปรับนะที่หัวมัน ตรงนี้ต้องขัน ก็คือส่วนหนึ่งถ้าเรามีอุปกรณ์ที่เป็นตัวอุปกรณ์ setup ที่เอาไว้วัด พวก fret พวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีกว่านะความตรงของมัน เพราะตัวนี้ตอนที่มาตอนแรกมันก็โค้งเหมือนกันนะฮะก็ต้องหมุนหาความโค้งของที่มันเป็นแอ่งอยู่อย่างเงี้ยให้มันตรงนะฮะตอนนี้พอดีว่าผมถอดสายไปใส่กีตาร์ตัวอื่นมันก็เลยเหลือแค่ สายบน3เส้นนะแล้วปิกอัพที่เขาให้มามันแรงมาก ที่เป็นตัวทึบๆอ่ะนะนี่ก็เลยเปลี่ยนเป็นปิกอัพจีนนั่นเหมือนกันเป็นของยี่ห้อเฟลอนะฮะส่วนอื่นก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิม ตัว ไอ้ selector อะไรก็ยังเหมือนเดิมหมดที่เป็นของเขานะฮะก็ไม่มีเปลี่ยนอะไรแล้วก็มี ต้องตะไบ fret นะฮะขอบเนี่ยขอบ fret ตรงนี้มันก็ยังคมตอนแรกนะคือคมตอนนี้ก็คือไม่มีปัญหารูปได้ แล้วก็ไอ้เรื่องทำสีเรื่องอะไรเราก็เก็บงานเอาเองเพราะนี้สีเราก็เคลือบเงาเองนะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้เคลือบอะไรมาให้เรา ก็อันนี้ก็เป็นหลักการของการพ่นสีไปนะฮะโดยปกติแล้วก็ไม่ได้เซตอะไรมากมายมันก็เหมือนกีตาร์ที่เราใช้งานตัวหนึ่งเลยอะถือว่ามันก็ setup ได้ตรงนะฮะก็คือเราตั้งสายตั้งอะไรมันก็จะไม่เพี้ยนง่ายนะ เพราะตัวเนี้ยมันจะมีอยู่2แบบตัวหนึ่งคือแบบ ด้านก้นมันนะฮะ มันจะมีตัวล็อกอยู่ด้วยนี่ตัวล็อก ก็คือล็อกให้มันไม่ต้อง เป็นคันโยกนั่นเองมีตัวล็อกอยู่ข้างใน เราก็ยัดมันไว้เพื่อไม่ให้มันขยับได้มันก็จะเป็นแบบ fixed bridge ธรรมดานั่นเองนะ ประมาณนั้นตัววงจรที่เขาต่อมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเพราะว่ามันเป็น selector 3ทางเนาะ อย่างตัวผมเนี่ยผมจะใช้ก็คือใช้ล็อกเอาไว้ มากกว่าล็อกไปเลยตรงนี้นะฮะ แล้วก็พอล็อกเสร็จเราก็หมุนตัวนี้หมุนเพื่อให้มัน ติดเข้าไปในด้านของสปริงมันก็จะตึงขึ้นนะฮะมันก็จะไม่ขยับง่ายๆเวลาเรา set up หมุนตัวพวกนี้ตั้งสายอ่ะมันก็จะอยู่นะฮะประมาณนั้นแล้วอีกสายหนึ่งเส้นหนึ่งที่ผมลืมต่อตอนแรก มันจะมีสายอยู่ข้างหลังเห็นไหมนี่ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้คือทำเป็น ground นั่นเองนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วโดยปกติแล้วอ่ะเขาก็จะเจาะเหมือนกับพวก bridge ทั่วๆไปของกีตาร์นะเขาก็จะ ขูดมันเอาไว้เพื่อจะทำให้มันเป็น ground มนุษย์นี่แหละเวลาเราจับเสียงมันจะไม่จี่นั่นเองนะฮะตอนนี้ผมลืมผมก็เลยมาขูดทีหลังนะขูดใส่ตรงนี้ก็คือสายมาจากตัว volume นั่นเองนะฮะเนี่ยตรงเนี้ยอยู่ข้างในพอดีว่าไม่ได้เจาะมาก็เลยเอามาไว้ข้างนอกแทนก็ลืมไปว่ามันจี่นะฮะตอนที่เปลี่ยนปิกอัพเป็นตัวนี้นะฮะลืมนะตัวนี้มันก็ไม่จี่นี่ เงียบเลยเห็นไหมเพราะเนื่องจากมันเป็น humbucker ด้วยนะผมไม่จับมันก็ไม่จี่ พอดีมันก็ คือต้องบอกว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องการ set up กีตาร์มันก็ไม่ได้ต่างกับกีตาร์ที่เป็นมีหัวปกตินะฮะเหมือนกันส่วนใหญ่ก็คือหลักๆก็คือการที่เราตั้งคอตั้งอะไรมันให้ตรงแค่นั้นเองนะการ balance ของมันตัวนี้จริงๆผมมันโยกได้ไม่มีปัญหาถ้าเอาออกก็ตัวล็อกออกเนี่ยมันก็โยกได้นะฮะสามารถที่จะใช้งานคันโยกได้ดีเลยฮะตัวที่เขาให้มาตัวเนี้ย ถือว่า อยู่ในมาตรฐานอยู่นะตัว bridge เนี่ยไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะฮะอาจจะต้องเปลี่ยนสลับดูถ้าเกิดว่าตัวไหนมันติดแป๊กๆประมาณนะบางตัวมันก็จะแป๊กแล้วก็หมุนตั้ง intonation เอาให้มันอยู่ในระดับความสูงเดียวกันกับแต่หลักๆแล้วคือตอนที่มาคือต้องปรับคอนั่นเองนะฮะปรับคอตัวเนี้ยเพราะว่าคอมันโค้งตอนที่มานะตอนแรกคอโค้งเลยมันก็เลยทำให้แบบ ติด fret ในบาง fret นะต้องหาจุดถ้าบอกว่าเรามีอุปกรณ์ในการ set up จะดีกว่าอย่างที่บอกนะก็คือตัววัด ความสูงของ fret นะแล้วก็ตัวตะไบ fret อะไรประมาณนั้นอ่ะมันจะทำให้เราเห็นชัดว่าเฮ้ยตัวนี้มันเกินมาหน่อยหนึ่งเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ QC อะไรให้เรามากมายส่วนสีที่ทำเอาเองก็คือมันก็ยังอยู่ดีเห็นไหม เงาอันนี้คือสีที่ เป็น สีย้อมไม้นะฮะอันนี้ไม่ได้พ่นเป็นสีย้อมไม้มาทาบางๆแล้วก็ ใช้ ตัวแลกเกอร์ทานะฮะ ปัดไปให้มันแบบเป็นเงาๆแบบนี้ขึ้นมามันจะดูเหมือน frame maple ใช่ไหมจริงๆแล้วมันก็คือเป็นสีย้อมไม้นะฮะจากนั้นก็คือพ่นสีเคลือบเงาธรรมดาเลยนี่ ก็งานก็ไม่ได้เรียบอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราทำเองเนาะประมาณนี้ ก็ใช้งานได้สำหรับน้องที่สงสัยว่าเอ๊ะมันยังอยู่หรือเปล่ามันยังใช้งานได้ไหมคือใช้งานได้ปกติเนื่องจากผมก็ มีกีตาร์หลายตัวผมก็เลยพอที่จะทราบว่าเราจะ set up มันยังไงนะประมาณนั้นทำให้มันที่จะสามารถใช้งานได้แบบนิ่งๆนะฮะแล้วก็เอามาเล่นได้ยามแบบเบื่อๆก็อยากหยิบกีตาร์หัวตัดมาเล่นอย่างเงี้ย นะเสียงก็ อันนี้ปิกอัพจีนหมดเลยนะปิกอัพไม่ได้เป็นปิกอัพของดีอะไร <laughs> ปิกอัพจีนราคา300มามั้ง ก็ประมาณนี้นะก็สามารถที่จะใช้งานได้ปกติเลยนะไม่มีปัญหาสำหรับตัวกีตาร์ประกอบของผมยังอยู่ดีนะฮะยังใช้งานได้ดี อย่างที่บอกก็ ต้องรู้จัก setup พอสมควรนะครับ ถ้าเรา setup ได้ทุกอย่างก็จะสมบูรณ์เหมือนกีตาร์ดีๆตัวหนึ่งเลยนะสามารถใช้งานได้จริงเอาออกไปใช้งานได้เลยเพราะว่ามันเพี้ยนยากเหมือนกันเนื่องจากอย่างที่บอกมีตัวล็อกข้างหลังนี้ด้วย ล็อกให้เป็น fixed bridge นะฮะมันก็จะไม่ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่ สามารถใช้งานได้นะฮะโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนพี่ๆน้องๆที่สอบถามเข้ามานะว่ากีตาร์ที่ผมประกอบอยู่อ่ะมันยังโอเคอยู่ยังใช้ได้ไหมยังใช้ได้ปกตินะเสียงก็ยังโอเคนะเนื่องจากเดี๋ยวนี้มันมีจำลองเสียงอะไรมากมายอ่ะมันก็ ไม่ต้องใช้ปิกอัพที่มันราคาสูงมากมันก็ทำได้นะเสียงมันเนื่องจากมันเป็นทรงที่มันออก เขาเรียกว่าอะไรมันจะออกแนวดุๆหน่อยอยู่แล้วนะเพราะทรงหัวตัดนี้แปลกดีมากเพราะเสียงกีตาร์มันจะมาแบบดุๆเลยนะฮะมันจะไม่ออกเป็นแบบว่าใสๆกลิ้งๆนะมันจะเหมือน Strat แต่ก็ไม่ใช่ประมาณนั้นแต่ว่ามีความหนากว่า Strat ให้ตัวกีตาร์ทรงหัวตัดนะฮะอุปกรณ์อะไรยังเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีปัญหาใช้งานได้นะฮะ ขอให้ทราบเรื่องวิธีการ setup ก็พอถ้า setup ได้ก็จบเลยใช้งานได้จริงๆนะฮะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ